ทั้งหมด มันไปโทษว่าเป็นเพราะรัฐบาลที่แล้วไม่ให้ปล่อยน้ำมันบ้า ดิฉันต้องขอใช้คำนี้ ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะดิฉันพูดในนามของสภาลุ่มน้ำท่าจีนซึ่งได้รับผลกระทบและโดยเฉพาะอย่างยิ่งดิฉันเป็นคนสุพรรณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอนุรักษ์น้ำมาเนี่ยคนสุพรรณเนี่ยน้ำท่วมมานานเนกะเลท่วมทุกปี สองพี่น้องบางปลาม้าได้รับผลกระทบแต่เขาอยู่กับน้ำได้อย่างเป็นสุข อยู่กับน้ำได้ ตั้งบ้านเรือนก็ใต้ถุนสูงนี่คือวิธีการอยู่กับน้ำคนบางระกำพิษณุโลกน้ำก็ท่วมเป็นประจำทุกปีเขาก็อยู่กับน้ำได้ก็หากินโดยหาปลามาทำแปรรูปเป็นรายได้เสริม แต่ปี 2554 เห็นมากับตาได้ยินมากับหู ดิฉันไปประชุมที่กระทรวงทรัพย์ แล้วขอไปดูศูนย์เมขลาณเดือนกรกฎาคมต้นเดือนกรกฎาคม 54ดิฉันถามว่าน้ำในเขื่อนเนี่ยขณะนี้ มีอยู่เท่าไหร่ เจ้าหน้าที่ศูนย์เมขลา บอกว่า สูงกว่าปี 49ดิฉันบอกว่า คุณต้องเร่งระบายน้ำนะ เพราะปี 54 เนี่ยมันเสี่ยงเหลือเกินกับการที่จะเกิดอุทกภัยเพราะจะมีพายุเข้าหลายลูก ดิฉันประชาชนคนธรรมดาไม่ได้เก่งไม่ได้กาไม่ได้ฉลาดและยังคิดว่าตัวเองโง่ซะด้วยซ้ำแนะนำอย่างนี้แต่ไม่นึกเลยว่าจะมีนายกที่โง่โง่ มันไม่ยอมระบายน้ำทางเดียวที่จะทำได้ก็คือมาเตือนพวกลุ่มน้ำท่าจีนปีนี้จะท่วมหนักแล้วอาจจะมากกว่าปี 49 เป็นไปอย่างที่คิดเลยค่ะ ดังนั้นน้ำท่วมเมื่อปี 2554 อย่ามาอ้างว่าพายุไหมาพายุนกเต็มเข้าน้ำเต็มเขื่อนรัฐบาลชุดที่แล้วไม่ปล่อยมันจะบ้าหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงนั้นรัฐบาลใครที่ขึ้นแล้วรัฐบาลใคร รัฐบาลใครคะ รัฐบาลยิ่งลักษณ์พูดภาษาสุภาพหน่อยอย่าไปพูดว่าอีปูเลยนะคะรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยแหละขึ้นแล้ว คุณไม่สั่งการ ปลอดเป็นศพ ก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว ดังนั้นมันจึงเกิดมหาอุทกภัย อย่าไปโทษเรื่อง การมีพายุ อย่าไปโทษเรื่องของ climate change การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ แต่ ปัญหาสำคัญคือ การไร้ประสิทธิภาพบริหารจัดการน้ำมันจึงท่วมอ่วมอรไทยนานกว่า6 เดือน บ้านใครน้ำท่วมบ้างยกมือหน่อย ใครต้องอพยพไปอยู่จังหวัดอื่นยกมือหน่อย เราชอกช้ำระกำใจกับการบริหารจัดการน้ำที่ไร้ประสิทธิภาพ ทำร้ายประชาชนไม่พอทำลายทรัพย์สิน ธนาคารโลกประเมินออกมาว่ามูลค่าความสูญเสียเนี่ย 1.44 ล้านล้านบาท ประชาชนตายกว่า 800 คน บ้านเรือนเสียหายเศรษฐกิจพังย่อยยับ และถือว่าเป็นมหาอุทกภัยที่ทำร้ายและทำลายทรัพย์สินเป็นอันดับ 4 ของโลก แล้วเรายังทนอยู่กับรัฐบาลชุดนี้ ได้เหรอ อยากทนอยู่ไหม ไม่ต้องทนอีกแล้วนะคะไม่ต้องทนอีกแล้วนะคะ จากนั้น คนที่มันคิดชั่วจิตใจมันต่ำมันทำร้ายคนได้เอาน้ำท่วมเนี่ยมาเป็นสาเหตุแล้วก็ทำให้ประชาชนทั้งประเทศทะเลาะกันวุ่นวาย เราก็ลืมไปเลยมัวแต่มองความทุกข์ยากตัวเองแต่ไม่ได้มองว่านี่คือ ความไร้ประสิทธิภาพที่สุดของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ พอมาปี 54 เธอสบโอกาสเธอก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะคะ ฟังให้ดีนะคะเดี๋ยวท่านจะได้รู้ด้วยว่าใครที่จะเป็น4นะคะผู้ถูกฟ้องนะคะ 1นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร 2เธอไปตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศไทยชื่อเพราะมากเลยกยอ.ไอ้นี่ไอ้คนที่สองนะ1ยิ่งลักษณ์2กยอ.นะคะกยอ.ไปทำอะไร ไปทำแผนแม่บท ท่านฟังให้ดีนะคะเรื่องนี้สำคัญ แล้วมันกระทบของพวกเราทั้งหมดแผนแม่บทเพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศไทย พอทำแผนแม่บทเสร็จปั๊บ นะคะ มีคณะทำงานหลายคนต้องถอนตัวออก เนื่องจากความไม่ชอบมาพากลและก็ความไม่ครอบคลุมเพราะมันคิดอยู่คณะเดียวไม่เคยฟังความเห็นของประชาชนเลย ถัดจากนั้นปี 55 ไปตั้งคณะกรรมการอีก2คณะ คือคณะกรรมการนโยบายน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือที่ใช้ชื่อย่อว่าสบอช.นี่ไอคนที่3 และคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยกบอ.คนที่ 4ถามว่าเสร็จแล้วมันไปทำอะไร แทนที่มันจะเอาแผนแม่บทนี่มาถามเราซะก่อนว่ามันจะจัดการปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยในแต่ละพื้นที่ซึ่งมีความแตกต่างกันมันไม่ทำแต่มันสบโอกาส เป็นช่องทางที่จะหาเงินแล้วก็จะกู้เงิน 3.5 แสนล้านคือ 3.5 แสนล้านให้ได้3.5 ล้านนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไปทำ TOR ออกมา2ส่วนไปทำข้อตกลงทำโมดูลทำแบบออกมาก็คือแบบที่1แผนงาน A1 ถึง A6 ไปบริหารจัดการลุ่มน้ำเจ้าพระยา และแผนงานที่2 B1 ถึง B4 เป็นโครงการอื่นๆใน17ลุ่มน้ำทั้งสองเนี่ยนะคะมันเป็นมูลค่าโครงการถึง 3.5 แสนล้านบาท ถามว่า มันแก้ไขปัญหาตรงจุดไหม มันไม่ได้ฟังจากที่ใจกล้า นะคะใจกล้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้มาสำรวจภายหลังจากที่ มีเกิดอุทกภัยในปี 54 แล้ว ใจกล้าบอกว่ามาตรการป้องกันอุทกภัยไม่ต้องไปทำอะไรเลย เขื่อนที่มีอยู่เนี่ย ไปบริหารให้มีประสิทธิภาพซะ หมายความว่ายังไง คำนวณพยากรณ์ในการกักเก็บน้ำในเขื่อนให้มีประสิทธิภาพจะต้องระบายออกช่วงไหนและกักเก็บช่วงไหนให้มีประสิทธิภาพ อันที่สองไปผันน้ำขนานถนนวงแหวนรอบนอกซะนะคะ ให้มีสัดส่วนที่เหมาะสมซึ่งเป็นขนาด500หรือ 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในการที่จะผันน้ำออก อันที่สามไปปรับปรุงและพัฒนาศักยภาพลำน้ำ พัฒนาศักยภาพลำน้ำตรงไหนแม่น้ำเจ้าพระยาตื้นเขิน มีคนเสนอขอซื้อทรายจะดูดทรายนะคะแล้วก็จ่ายเงินให้รัฐบาล แล้วก็จะแต่งบริเวณริมฝั่ง ยิ่งลักษณ์บอกไม่เอาหรอกเอาก็โง่กูอยากได้ 3.5 แสนล้านไง และอันที่สี่ สำคัญเลยนะคะตรงนี้ก็ท่วมประจำปีเหมือนกันเป็นที่ลุ่มต่ำนะคะเส้นทางผันน้ำเลี่ยงเมืองช่วงบางบานบางไทรอยุธยาไปจัดการตรงนั้นพอ อันที่สองมาตรการเพื่อควบคุมจัดการและช่วยเหลือพื้นที่รับน้ำก็ไปหาพื้นที่แก้มลิงพื้นที่ที่เป็นที่รับน้ำซะ ไปจัดการให้เหมาะสมและวันนี้โดยภูมิปัญญาของชาวบ้านโดยภูมิปัญญาของกลุ่มเกษตรโดยเฉพาะยิ่งอาจารย์วิวัฒน์ศัลยกรรมธรเนี่ยบอกเลยบอกว่าไม่ต้องไปทำอะไรไปทำบุ่งนาป่าทามโมเดลเนี่ยเป็นการกักเก็บน้ำเห็นไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่ใจกล้าเสนอให้กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ต้องใช้เงินถึง 3.5 แสนล้าน แต่มันบอกแล้วไง มันทำงานโดยที่ไม่ได้ใช้ข้อมูลความรู้วิชาการ สิ่งที่มันเห็นอย่างเดียวคือเงินเงินเงิน แล้วท่านทราบไหมคะว่า วันนี้เนี่ย ตัวที่เป็นปัญหาหลักที่สุดแล้วมันบอกว่าเอ้ยต้องเอาตรงนี้ก่อน นั่นคือโครงการโมดูล A5 Floodway A5 มันดัดจริตไปเรียกว่าคลองผันน้ำ โดยปกติแล้วเราคิดว่าคลองเนี่ยมันจะกว้างสักเท่าไหร่ แต่ไอ้คลองผันน้ำเนี่ยมันจะผันจากน้ำปิง ตัดตรงที่อำเภอขานุวรรักษ์บุรีกำแพงเพชร ไล่มาถึงนครสวรรค์นะผ่านมาอุทัยชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีแล้วไปลงที่สมุทรสงครามผ่านราชบุรีด้วย ไอ้คลองที่มันว่าเนี้ย ความกว้างของคลอง245เมตรพี่น้อง ดูตามนี้เลยนะ ถ้านึกไม่ออกว่าไอ้คลองเนี่ยมันกว้างยังไงแต่พวกเราเนี่ยเจ็บใจผลกระทบเนี่ยไอ้คลองที่ว่าเนี่ยมันกว้างกว่าแม่น้ำท่าจีนช่วงที่ไหลผ่านหน้าเมืองตรงเทศบาลเมืองอีก ด้านซ้ายเนี่ยนะคะมีถนน2เลน ด้านขวานู้นมีถนน4เลนมีเกาะกลาง เหลือพื้นที่ที่เป็นความกว้างของคลองที่ผิวน้ำ215 เมตรถ้าท่านหลับตาแล้วก็นึกภาพออกว่า สนามฟุตบอลจากประตูด้านหนึ่งไปถึงประตูอีกด้านหนึ่งเนี่ยเอาสนามฟุตบอล2สนามต่อกันและอีกครึ่งสนามนั่นแหละความกว้างของคลอง มันดัดจริตเรียกว่าคลองแต่จริงๆมันคือแม่น้ำสายใหม่ เท่านั้นไม่พอ มันคิดไม่ได้ดูเลยว่าแม่น้ำปิงต้นทุนน้ำมันเท่าไหร่ ถามชาวบ้านสิ ชาวบ้านที่เขาอยู่ลำน้ำปิงอ่ะหน้าแล้งต้นทุนน้ำปิงมีแค่300ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่ไหล หน้าน้ำท่วม ไม่เกิน700ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ขอประทานโทษ มันบอกว่ามันจะผันน้ำนี้มา จำนวนปริมาณ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เห็นไหมคะ ว่ามันโกหกตั้งแต่แรกเริ่มแล้วจะเอาน้ำจากไหนมา ถ้าผันน้ำมาตรงนี้แล้วแม่น้ำปิงแห้งกระทบแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ใช่ นี่คือไม่ใช่คำตอบ ดินที่ขุดเอาไว้ไหนมันก็บอกว่าดินที่ขุดเนี่ยจะเอามาทำถนน แล้วเสร็จแล้วบอกเอาแล้วมันพอไหมเหลือจะไปไหนมันบอกว่าจะเอาดินเนี่ยไปขอเช่าที่ดินชาวนาชาวไร่และเอาดินนั้นไปถมไว้ นี่ไงความชั่วของมันไม่ได้คิดอะไรเลย เท่านั้นไม่พอ มันยังไปทำให้เกิดผลกระทบ ต่อชาวอุทัยธานี น้ำจะท่วมตลอดทั้งปีแล้วเขาจะอยู่กันได้ยังไง ยิ่งลักษณ์เธอไปอยู่ที่อุทัยธานีหน่อยสิแล้วให้คนอุทัยไปอยู่บ้านเธอ จากอุทัยมาสู่นครสวรรค์มันก็ไปอ้างเขื่อนแม่วง ไอ้คนที่เคยทำงานเป็น อยู่กรมป่าไม้มันคิดได้ยังไง บอกธรรมชาติปล่อยมันไปเหอะสร้างไปสัตว์ป่าสร้างใหม่ได้ สัตว์ป่าสร้างใหม่ได้แต่สัตว์ป่าอย่างปลอดประสบนี่ต้องทำลายอย่างเดียว มาถึงชัยนาทมาถึงสุพรรณ มาชัยนาทมาผ่านที่ตรง ธรรมมูลหนองมะโมง ท่วมอ่วมอรไทยแต่พอมาผ่านสุพรรณท่านรู้ไหมมันทำยังไงมันบอกว่าไอ้เส้นทางน้ำเนี่ยกระทบน้อยที่สุด แล้วบอก กระทบบิดามารดามึงสิ เส้นทางที่ผ่านมา สุพรรณเนี่ย10 ตำบล4 อำเภอเป็นเส้นทางที่แล้งที่สุดเขาต้องการน้ำเพื่อการเกษตรแต่เขาก็อยู่รอดได้ทำนาน้ำฝน ผันน้ำจากคลองชลประทานแล้วก็ ใช้ในเรื่องของการแบ่งปันกัน ชาวบ้านพอเห็นเข้าเนี่ย ตกใจ ชีวิตทั้งชีวิตได้ที่มรดกมา100 ไร่ทำมาหากินได้21 ไร่วันนี้จะไปอยู่ที่ไหน ที่ดินทำกินไม่มี นาข้าวลดลง จะให้เขาไปอยู่ที่ไหนและเขาก็สงสัยว่ามันจะไปขุดอะไรแถวนี้เชิงเขา ท่านดูให้ดีนะเล่กระเทของรัฐบาลชุดนี้นะ จะมาขุดอะไรเชิงเขาก็จะมีแต่หินเท่านั้น นะคะ จากนั้นเนี่ยไอ้ที่มาผ่านสุพรรณเสร็จแล้วก็เลี้ยวไปการไปเลาขวัญห้วยกระเจ้าแล้วก็ออกมาที่อู่ทองถามว่าทำไมต้องวกวนอย่างนั้นมันคิดว่าประชาชนไม่ได้กินข้าวหรือยังไงคิดว่ากินแกลบหรือกินหญ้าเหรอ ตรงห้วยกระเจ้าเลาขวัญแรกๆเนี่ยเราคิดว่าเขาจะดีใจเพราะว่าแล้งอยากได้น้ำแต่พอเราคลี่เรื่องของโครงการนี้มาดูทุกคนถึงได้ร้องอ๋อ มันมีนิคมอุตสาหกรรมที่ห้วยกระเจ้าเลาขวัญ มันจึงต้องมาผันตรงนี้เพราะมีเส้นทางคมนาคมเห็นไหมคะมีถนนสองฝั่งนี้ แต่ชาวบ้านไม่ได้ประโยชน์โพดผลใดๆเลยจากคลองผันน้ำนี้มันเอาน้ำทิ้งอย่างเดียว แล้วเขาไปดัดจริตบอกว่าน้ำเพื่อชีวิต ชีวิตใครอ่ะ ชีวิตพวกมึงดิมันจะเอาแต่เงินอ่ะใช่หรือเปล่า แต่น้ำตรงนี้มันเพื่อชีวิตของประชาชนทั้งหมดนะคะน้ำเพื่อชีวิตของประชาชนทั้งหมด จากนั้นเนี่ยเราทนอยู่ไม่ได้นะคะ เมื่อน้ำมันผันลงมาที่ สมุทรสงครามราชบุรีออกที่ท่าล้อ ตลาดเศรษฐกิจเขาเนี่ยเขาอยู่กันมาเป็นร้อยปี มาทำลายวิถีชีวิตวัฒนธรรมทำลายความมั่นคงทางอาหารทำลายความสงบสุขคนตายเพราะความเครียดจากเรื่องนี้ ยิ่งลักษณ์เอ๋ยปลอดประสบเอ๋ยและคณะรัฐมนตรีคุณบาปตลอดทั้งชาติสามชั่วโคตร น้ำทะลักมาลงแม่กลองจึงเกิด A6 ขึ้นมาก็ไปขุดแม่กลองให้มันขยายกว้าง ทำบาปให้กับสัตว์น้ำอีกเนี่ยบอกได้ว่าทำไมต้องมาเล่าตรงนี้ เพราะนั่นคือห่วงโซ่อาหาร สมุทรสงครามแม่กลองมีกุ้งหอยปูปลาอุดมสมบูรณ์แม้กระทั่งปลาทู เราจะไม่ได้กินเพราะถ้าหากว่ามันผันน้ำไม่ได้จริง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวิเนี่ย น้ำจืดลงไปสัตว์ทะเลก็สำลักตาย เสร็จแล้วเนี่ยลงไป6 ชั่วโมงน้ำทะเลหนุนขึ้นมาอีกต้นไม้ตายหมดกันพืชสวนไร่นาลิ้นจี่ก็จะไม่มีกินตาลตะโนดก็จะไม่มีเอามาใช้ในครัวเรือนเอาไม่เอาแบบนี้ ดังนั้นเด็ดดอกไม้ สะเทือนถึงดวงดาวแผ่นดินไหวที่เมืองพร้าวมันก็ร้าวถึงปัตตานีดังนั้นการต่อสู้ของพวกเรา36 จังหวัดพี่น้องใน17ลุ่มน้ำเนี่ยต้องการกำลังใจจากมวลพี่น้องมวลมหาประชาชนช่วยกันลุกขึ้นสู้ขับไล่รัฐบาลชุดนี้ออกไปให้ได้ สำคัญที่สุดคือมันเป็นโครงการที่ ก่อให้เกิดการคอร์รัปชันขนาดใหญ่ เควอเตอร์บริษัทจีนมันจะมารู้ดีกว่าคนไทยได้อย่างไรถามเราสักคำไหม ภูมิปัญญาชาวบ้านเขามีน่ะมาถามสักคำว่าใช่หรือเปล่าแต่การจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเพราะสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนโดยคุณศรีสุวรรณจันยาเนี่ยไปฟ้องศาลปกครองว่าขอให้ระงับ ศาลปกครองก็เลยมีคำสั่งเมื่อมิถุนา56 55ว่าให้ไปรับให้เอาแผนแม่บทย้ำนะคะแผนแม่บท ไปรับฟังความคิดเห็นให้ทั่วถึงซะก่อนจึงค่อยมาออกแบบ แต่ปรากฏว่ามันไปทำยังไงรู้ไหมคะ มันไม่ได้เอาแผนแม่บทมาบอกประชาชนเลยไม่ได้ถามเลยแต่อยู่ดีมันก็เอาไอ้โมดูลทั้งหมด9โมดูลเนี่ยมาให้ประชาชนถามแล้วก็ถามแบบ นางยิ่งลักษณ์ว่าเอาไหมคะ เกิดแรงต่อต้านเพราะ วันนี้ประชาชนลุกตื่นขึ้นมาแล้ว ทวงสิทธิชุมชน ทวงความเป็นเจ้าของทรัพยากร ขอบริหารจัดการเองให้เป็นไปตามมติสมัชชาสุขภาพที่บอกว่าการจัดการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนโดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนก่อนจะทำอะไรมาทำข้อตกลงกับคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นก่อนแต่มันไม่ได้สำเนียกเลยมันไม่ได้ฟังเลยถ้ามันไม่ได้ฟังงี้ก็ต้องบ้องหูแล้วก็ไล่มันออกไป เมื่อวานนี้ ศาลปกครองกลางก็นัดแถลงปิดคดี ทั้งสองฝ่ายไอ้สี่คนคือนายกไอ้กบจอและกบอกยนเนี่ยมาแถลงด้วยแล้วก็ฝ่ายของผู้ฟ้องก็คือสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนก็แถลงปิดคดีกัน ทางคุณศรีสุวรรณก็บอกว่าสิ่งที่ทางภาครัฐ ลงไปทำกับประชาชนนั้นไม่ได้เอาแผนแม่บทไปคุยเลย ดังนั้นขัดต่อคำสั่งศาล พี่น้อง เราต่อสู้ด้วยสันติวิธีใช้ข้อมูลความรู้วิชาการขึ้นสู้ แต่เรากำลังจะเผชิญไม่รู้ว่าจะเจออะไรเพราะมันมีพาดหัวของ บางกอกโพสต์ว่าเรากำลังจะเสี่ยงต่อการเลื่อนไป เปิดเวทีรับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ใช้ไปแล้วประมาณ200ล้านบาท แล้วก็จะถลุงอีก200ล้านบาทเหรอ เอาไม่เอายอมไม่ยอม ดังนั้น อีก2 อาทิตย์เราจะได้รู้ว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยจะพิจารณาคดีออกมาในรูปแบบไหน1อาจจะยกฟ้อง2อาจจะให้ไปจัดใหม่ แต่เป้าหมายเรา ชัดเจนแล้วว่า หมดเวลา พอกันที กับรัฐบาลชุดนี้ ที่มีทั้งใจดำ โกงทุกขั้นตอน ทำร้ายประชาชนทำลายทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของเราทำลายความสุขของเราทั้งหมด รวมทั้งที่ สำคัญที่สุดคุณทำลายแผ่นดินคือพระแม่ธรณี คุณทำร้ายสายน้ำคือพระแม่คงคา และคุณเหยียบย่ำผืนดินผืนนาคือพระแม่โพธิ์ศพ ดังนั้นวันนี้ขอมวลมหาประชาชนเราคือ power of the powerless จงรวมพลังเล็กๆนี้เข้ามาเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ขจัดระบอบทักษิณรัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้หมดจากพื้นแผ่นดินไทย แล้วยุติ โครงการ 3.5 แสนล้านบาทนี้ขอมวลมหาประชาชนเป็นกำลังต่อสู้ด้วยกันสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่รัตนาครับ ขอบพระคุณครับ เราต้องหยุดนะครับ300,000